สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนเหลมิน วันนี้จะมานำเสนอ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าให้เดินทางสายกลางประกอบด้วยสามห่วงสองเงื่อนไขห่วงที่หนึ่งความพอประมาณห่วงที่สองมีเหตุผลห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเงื่อนไขความรู้รอบรู้รอบคอบระมัดระวังเงื่อนไขคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริตขยันแบ่งปันนำไปสู่ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมสมดุลและยั่งยืนความพอประมาณหมายถึงความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนสองมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจในความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลสามมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้และไกลขอบคุณครับวันนี้มานำเสนอการปลูกพืชผักสวนครัวโรงเรียนบ้านปลายน้ำได้ปลูกพืชผักสวนครัวหลายชนิดได้แก่ถั่วฝักยาวใบโหระพาใบราใบแมงลักบวบพริกละละลอกออีกทั้งโรงเรียนบ้านปลายน้ำได้แบ่งเวรการรดน้ำวันละสามคนรดเวลาเช้าและเย็นประโยชน์ที่ได้ได้พืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษมารับประทาน
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนนักเรียนที่น่ารักทุกคน ดิฉันเด็กหญิงจันวนิภาพิกุล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าได้เลี้ยงปลาดุกสายพันธุ์รัสเซียจำนวนสามร้อยตัว ตัวละสองบาท เป็นเงินหกร้อยบาท ได้ซื้ออาหารสำเร็จรูปหนึ่งกระสอบ กระสอบละห้าร้อยสี่สิบ การให้อาหารของพวกเราแบ่งเวรเวลาสี่คนให้อาหารวันละสามมื้อ มื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็น มื้อเที่ยงให้เศษเนื้อจากโครงการอาหารเสาร์อาทิตย์ให้อาหารสำเร็จรูป คุณธรรมที่ได้ ความชอบ ความซื่อสัตย์ และเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน การนำเสนอของดิฉันจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ
คุณครูที่เคารพและเพื่อนๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน ฉันเด็กหญิงณัฐิตาชัยยศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้จะมานำเสนอการเลี้ยงสุกรพื้นเมืองโรง เรียนบ้านปลายน้ำ ได้ซื้อสุกรสี่ตัวราคา สองพันห้าร้อย บาท และซื้ออาหารสำเร็จรูปห้ากระสอบ ราคา สองพันสามร้อยสี่สิบหก บาท แบ่งเวรวันละสี่คน ให้อาหารสามมื้อ มื้อเช้า มื้อเที่ยง และมื้อเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้เศษอาหารจากโครงการอาหารกลางวัน วันเสาร์และวันอาทิตย์ ให้อาหารสำเร็จรูป ประโยชน์ที่ได้จากเรื่องนี้ มีรายได้ระหว่างเรียน คุณธรรมที่ได้ มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ การนำเสนอของฉันขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ